สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอันสดใสนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนตาเอกนะคะของแสน Family วันนี้ติดตั้งแอร์แวร์ ความกว้างขนาดของท่อก็คือ 3 นิ้ว สูง 2 เมตรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงที่ติดตั้งในสวนนี่จะมีแอร์แวร์หลายจุดนะคะ เพื่อช่วยให้ปั๊มเนี่ยส่งน้ำได้เร็วและก็แรง นี่ที่มีเสียงอยู่ก็คือ เสียงของถังน้ำ ปั๊มน้ำขึ้นถังนะคะ เพื่อที่จะปล่อยลงให้กับต้นไม้ เดี๋ยวจะพาไปดูการติดตั้งแอร์แวร์นะคะ เตรียมรับมือกับหน้าแล้งค่ะ ตอนนี้คือเป็นเดือนมกราอยู่ แต่ว่า พอประมาณกลางเดือนมกรานี่มันก็จะ แล้งละ ที่นี่นะคะ ก็เลยจะต้องมี แอร์แวร์ช่วยปั๊ม เห็นไหมคะ ในสวนจะมีแอร์แวร์หลายจุดเลย แต่ว่าอันนี้คือแอร์แวร์เก่า จะสูงแค่1 เมตร ซึ่งช่วยในการดันน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ชิดเกินไป ลองผิดลองถูกกันเยอะค่ะ ส่วนมากจะผิด ดูไว้นะคะ ถ้าอันไหนผิดก็อย่าทำตาม ยาวถึงนู่น เกือบได้100เมตรได้ค่ะ นี่ ยาวเนี่ย100 เมตรได้เลยคูนี้นะคะ ถ้าไม่มีแอร์แวร์ช่วยปั๊มพังแน่นอนค่ะ นี่ปั๊มเราอยู่นี่ แยกเป็น3ทางนะคะ ตัวนี้ที่ใช้ประจำก็จะมีแอร์แวร์ประจำจุดมัน ช่วยในการส่งน้ำขึ้นถัง อันนี้คือ จะต่อระบบใหม่ ก็เลยจะติดตั้งแอร์แวร์ เพื่อช่วยปั๊มอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าในสวนนี่ปลูกอะไรบ้าง มีมะขามหวานนะคะ ผลไม่ค่อยออก แล้วก็มีฝรั่ง ทับทิม เก็บกินได้ นั่นไง นกกินไปแล้ว นี่ไงคะ นกจิกไปแล้ว เรากินลูกที่นกไม่จิก ลูกที่นกจิกให้นกมันกินไป แล้วก็มี กำลัง แตกยอดนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นพันธุ์ดูไบไหม ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหมนะคะ ลิ้นจี่นพ.1นี่มีพุทราแต่ว่าไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงค่ะมันเลยทำให้หนอนลง เยอะมากเลย ปีหน้าเดี๋ยวจะพ่นน้ำส้มควันไม้นะคะ จะพ่นบ่อยขึ้นเพราะว่าพ่นแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเอาไม่อยู่ไม่ได้กินเลย หลักๆในสวนก็จะมีกล้วยค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยงามเพราะว่า น้ำไม่พอนี่ปีนี้ กำลังดูว่าลิ้นจี่จะติดไหมนะคะ ตอนนี้คือแตกยอดใหม่ไม่รู้ว่าจะติดช่อไหม เดี๋ยวพาไปดูเขาติดตั้งแอร์แวร์ก่อน ดูอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะคะโอ้ ดูขั้นตอนการทำงานก่อนนะคะ ถ้าแอร์แวร์ตัวนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะปั๊มตัวนี้ค่ะ ก็จะปิดวาล์วตรงนี้แล้วก็ supply ให้น้ำ กับต้นมะพร้าวต้นกล้วยบริเวณนี้ไปนะคะ เดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะ test น้ำให้ดูด้วย เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ